เรามีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ผมเป็นในฐานะนักธุรกิจ เราจะมุมมองในนักธุรกิจ วันนี้เรามีแต่คนที่มุมมองในภาคการเมืองที่จะเป็นภาคราชการ นักวิชาการทหาร เหล่านี้เขาไม่ใช่หรอก เขาไม่อินหรอก ผมสุพันธุ์มงคลสุธีนะครับมาจากพรรคไทยสร้างไทยครับ สโลแกนของพรรควันนี้คือคนไทยต้องชนะครับ ต้องชนะในเรื่องของเศรษฐกิจ ต้องชนะในเรื่องความทุกข์ยาก ต้องชนะในความเหลื่อมล้ำครับ จริงๆแล้วผมลงทุนเรื่องหุ้นตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่สมัยมัธยมเลย คือผมชอบอะไรที่มันเป็นการท้าทายอะไรใหม่ๆ ตั้งแต่สมัยกระดานเคาะเลย ผมเข้าไปลงทุนในยุคแรกยังเรียนพาณิชย์อยู่เลย มีกองทุนสินพินโย ตอนนั้นก็ไปซื้อนะครับ ตั้งแต่สมัยราชาเงินทุน โอ้สำคัญครับ ผมว่าเศรษฐกิจหรือธุรกิจหรือเรื่องความเป็นอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่มี ไฟแนนซ์ ที่มั่นคงเนี่ย ทำให้ชีวิตเราก็จะเดินด้วยความลำบาก เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของที่จะทำให้คนเราสามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะครับ ถ้าเป็นพรรคไทยสร้างไทยนะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเรามีโอกาสที่มีอำนาจในการดูแลเราต้องแก้สรรพากรใหม่ สรรพากรต้องเป็นโคชชิ่ง ต้องทำให้คนรู้สึกว่าผมอยากเจอสรรพากร สรรพากรจะสอนผมว่าผมจะเสียภาษีที่ถูกต้องให้ถูกที่สุดได้อย่างไรครับ อันนี้คือเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือจะเป็นเป็นคนที่ทำธุรกิจการเงินเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราขาดสภาพคล่องเนี่ยมันจะมีปัญหา แล้ววันนี้ประเทศไทยเราขาดสภาพคล่องเยอะสำหรับคนชั้นล่างนะครับ เรามีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้มีการสอนเรื่องการเงินให้ดูแลเรื่องการเงินเท่าที่ควร ผมมองว่าร้ายแรงถึงมากถึงมากที่สุดนะครับ เพราะวันนี้ตัวเลขในหนี้ครัวเรือนที่เราบอกเป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั่นคือเรามีรายได้ร้อยหนึ่งมีหนี้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคประชาชน และนี่ยังไม่นับไอ้ที่อยู่บนใต้ดินอีกหนี้นอกระบบอีก ผมว่าทะลุร้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันจะไปไม่ได้ เพราะว่าดอกเบี้ยมันจะทับถมทับถม เพราะเราอยู่ในการเงินเรารู้ดี ถ้าดอกเบี้ยถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำมาหากินก็เริ่มลำบากแล้ว แต่ดอกเบี้ยหนี้นอกระบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่คนระดับรากหญ้าเนี่ยจะมีปัญหามาก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมโดดเข้ามาการเมือง ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นหัวใจในการแก้ไขเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนครับ คือต้องเรียนว่าเราไม่เคยเจอโควิดยาวขนาดนี้มาก่อนโควิดเราสามปีโรคอะไรไม่ว่าซาเนี่ยมันไม่ถึงปีเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อก่อนนี้เราจะไม่เห็นหนี้นอกระบบที่สูงเพราะคนยังอึดได้ทนได้พอเป็นเป็นช่วงโควิดเนี่ยคนก็คิดว่าปีเดียวแต่ช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายแบงค์ช้าลงอะไรลงจนกระทั่งจ่ายไม่ไหวปีที่สองปีสามเริ่มมันหมุนไม่ได้แล้วเพราะว่าร้านค้าต้องปิดคนที่อยู่ในการ sector ท่องเที่ยวทั้งหลายแย่หมดสิ่งที่เขาพึ่งได้เพื่อจะทำให้เขาดำรงอยู่ได้เลี้ยงลูกน้องอยู่ได้หรือจ่ายค่าเช่าได้คือหนี้นอกระบบพอโดดเข้าไปหนี้นอกระบบก็เหนื่อยเลยครับเหมือนติดกับดักเพราะว่ามันจะทำให้โฟลของเงินเขาจะขาดเพราะดอกเบี้ยมันสูงมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองคือพรรคไทยสร้างไทยมองเลยว่าเรื่องหนี้นอกระบบเป็นเรื่องใหญ่สิ่งแรกคืออัดฉีดลงไปก่อนสำหรับชาวบ้านคือเรียกว่าเงินด่วนเงินด่วนประชาชนเราจะให้ทุกคนนี่มีโอกาสกู้ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทโดยคิดดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะผ่อนไหวดีกว่าเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเพื่อทำให้เขาเซอร์ไวฟ์อยู่ได้ ผมว่าวันนี้คือวิกฤตก็คือคนตัวเล็กหรือคนระดับรากหญ้าเนี่ยมันเจอความเหลื่อมล้ำมากรายได้ตอนนี้หายไปหมดเพราะฉะนั้นตรงเราจะต้องทำไงให้คนเหล่านี้กลับมาในวงจรธุรกิจที่เร็วที่สุดผมยกตัวอย่างผมเองอยู่สภาอุตสาหกรรมเราศึกษากฎหมายร่วมกับ ที ดี อาร์ ไอ ตอนผมเป็นประธานสภาศึกษากฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจวันนี้เราต้องแก้อุปสรรคในการทำธุรกิจก่อนเราศึกษามามี หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับโอ้โหมันเยอะมากแล้วพวกนี้เจอค่าธรรมเนียมเบี้ยบ้ายรายทางเจอค่าใต้โต๊ะเจอความไม่สะดวกทั้งหมดในพรรคไทยสร้างไทยเองเราเองมองเห็นประเด็นนี้อาจารย์โภคินที่เป็นนักกฎหมายที่อยู่ในพรรคเราจะแขวนกฎหมาย หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับให้งดบังคับใช้ชั่วคราวโดยออกพรกหนึ่งฉบับเพื่อให้งดบังคับใช้ชั่วคราว สามถึงห้า ปีเพื่อให้เดินได้ผมยกตัวอย่างโรงแรมโรงแรมเล็กเนี่ยยังไงก็ผิดกฎหมายเพราะว่ามันมันไม่เอื้ออำนวยกฎหมายเราใช้กฎหมายฉบับเดียวกันใช้กับทุกคนมันไม่ได้ในลักษณะธุรกิจโรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่มันมีกฎหมายที่ต่างกันหรืออย่างอย.ซึ่งเราเห็นด้วยว่าอย.เนี่ยมันควรจะดูแลแค่แค่ยารักษาโรคหรือเครื่องมือแพทย์แต่วันนี้อย.ไปดูถึงอาหารน้ำเครื่องสำอางอาหารเสริมซึ่งผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเพราะวันนี้เราออกไปทานอาหารข้างนอกก็ไม่มีอย.แต่เรามีกฎหมายอย่างอื่นที่บังคับอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้เราควรจะให้เขาเข้ามาจดแจ้งแค่เจ็ดวันแจ้งสูตรมาสูตรที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตรายเขาก็ดำเนินทำธุรกิจได้เลยแล้วเราสุ่มเช็คได้นะครับทุกคนก็ใช้เวลาสั้นลงไม่ต้องเสียค่าใต้โต๊ะนะชาวบ้านต่างๆคิดอะไรได้เครื่องดื่มผลไม้บางอย่างได้ก็ไม่ต้องรออย.หรือขายไม่มีอย.ก็ก็ไม่มีใครเชื่อถือมันกลายเป็นสร้างความเชื่อถือที่มันไม่ถูก ผมว่าวันนี้เนี่ยเราต้องทำให้ทุกคนนี่มีรายได้เพิ่มขึ้นและลดค่าใช้จ่ายลงและไม่เป็นการแบกภาระของประเทศด้วยประเทศก็ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องปากท้องเป็นเรื่องใหญ่วันนี้เองอย่างที่ผมพูดโควิดสามปีเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยจนลงเยอะมากเพราะมันไม่มีโอกาสที่รวยขึ้นหรอกยกเว้นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมไอทีอุตสาหกรรมการส่งออกพวกนี้เขาดีขึ้นแต่พวกนี้เป็นคนที่มีศักยภาพทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นดูว่าจะทำไงให้เขารายได้เพิ่มขึ้นทำไงให้เขาลดค่าใช้จ่ายลงเหลือเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นประเทศไทยเนี่ยต้องดูว่าตัวเองเราถนัดอะไรเราเป็นภาครัฐเราต้องส่งเสริมอย่างนั้นเราถนัดคือเรื่องเกษตรเรื่องของการท่องเที่ยวเราไม่ได้ถนัดเรื่องไฮเทคจริงๆเราต้องพยายามที่จะทำไงให้เกษตรเนี่ยได้ผลิตผลดีขึ้นลดค่าใช้จ่ายลงนะครับระบบน้ำ infra ชลประทานเราไม่ได้เอาจริงสักทีเราน้ำท่วมทีก็ดุสู่ทีแล้งทีก็ขุดบ่อเราต้องทำ infra ระบบน้ำเข้ามาให้ได้นะครับโดยจะใช้นะอย่างอีสานนี่เราดึงมาจากลาวได้อะไรได้ทำ infra เพื่อจะทำให้เขาลดต้นทุนลงใน infra ของเรื่องของต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรามีโพแทสมีอะไรเราก็ทำได้เริ่มทำให้มันอย่างจริงจังพวกเหล่านี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะดึงการเกษตรให้ดีขึ้นเราต้องโฟกัสเพราะหลายๆประเทศเอาผมยกตัวอย่างเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์รายได้ จี ดี พี per capita สูงกว่าเราตั้งหลายเท่าแต่เขาก็ไม่มีไฮเทคอะไรเขาก็มีเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของดอกไม้เรื่องของเกษตรเหมือนกันเราควรจะโฟกัสอย่างนี้เรื่องโฟกัสเรื่องท่องเที่ยวเราต้องสร้างเมืองรองขึ้นมาให้เติบโตให้ทันเราต้องจัดอีเวนต์ระดับโลกนะครับอย่างอย่างถ้าผมทำเนี่ยผมบอกเลยทุกปีเราต้องมีอีเวนต์ที่เป็นระดับ World Class หนึ่งอีเวนต์ในทุกเดือน สิบสอง อีเวนต์เราจะจัด อี ดี เอ็ม ระดับโลกมวยไทยชิงแชมป์โลกสงกรานต์อย่างเงี้ยนะ Exhibition ระดับ World Class เรื่อง food เรื่องอะไรดึงเอาคนมีตังค์เข้ามาที่จะมาใช้เงินในเมืองไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ทุกทุกที่ไม่ใช่เที่ยวเฉพาะภูเก็ตสมุยเชียงใหม่พัทยาแล้วเขาจะได้อยู่ดาวขึ้นเหมือนเราไปญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเราไปได้ทุกเมืองอ่ะถูกไหมแต่ทำไมเมืองไทยเนี่ยทุกคนอย่ามองแค่สี่ห้าแห่งนี้เราก็ไปนครพนมได้มีพระธาตุพนมเราสร้างเมืองรองให้มี story แล้วเป็นเมืองน่าอยู่จริงๆวัฒนธรรมเราน่าอยู่ซอฟต์พาวเวอร์เราดี รัฐต้องเอาจริงเอาจังอย่างแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวทำไมต้องให้ Airbnb มากินหัวคิวเรา Agoda มากินหัวคิวเราเราร่วมมือกับภาคเอกชนปั้นแพลตฟอร์มเราได้อยู่แล้วถ้ารัฐสนับสนุนทุกโรงแรมผ่านแพลตฟอร์มคนไทยต้องได้ราคาถูกที่สุดเพราะคนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยมีตั้งหลายสิบล้านคนต่อปีเราได้เปรียบเรากำ power ตรงนี้ไว้แต่เราปล่อย power นี้ให้คนอื่นได้ยังไงเราไม่จำเป็นต้องมีมิชลินไกด์เรามี Thai Kitchen Guide ก็ได้ไม่ต้องไปเสียค่าหัวคิวให้คนอื่นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมมองผมเป็นในฐานะนักธุรกิจเราจะมุมมองในนักธุรกิจวันนี้ เรามีแต่คนที่มุมมองในภาคการเมืองที่จะเป็นภาคราชการนักวิชาการทหารเหล่านี้เขาไม่ใช่หรอกเขาไม่อินหรอกเพราะฉะนั้นผมทำธุรกิจได้เล็กจนโตได้ขนาดนี้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้หลายบริษัทเพราะเรารู้ว่า pain point ของลูกค้าเราคืออะไรเหมือนกันตอนนี้ pain point ของประเทศคืออะไรนะเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องอะไรบ้างผมสามารถที่จะเข้าไปเพื่อจะดูแล้วก็จะดึงตรงนั้นคือ pain point แล้วเอาเข้ามาแก้ไข เรื่อง aging society เป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้แก่ก่อนรวยมันมีเยอะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยพรรคไทยสร้างไทยเราเองเนี่ยก็เลยมองว่าต้องมีบำนาญประชาชน สามพัน บาทจ่ายทุกเดือนแต่ไม่ใช่จ่ายแบบทุกคนบอกเฮ้ยแค่จ่ายแต่ของเรานี่ สามพัน บาทเนี่ยเราจะให้ทุกคนมาออกกำลังกายอสมหมู่บ้านตามหมู่บ้านเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วให้คนที่ได้เงินทั้งหมดมาออกกำลังกาย นะครับไม่ใช่ให้ไปเปล่าๆเพื่อให้สุขภาพเขาแข็งแรงเพราะสุขภาพเขาแข็งแรงนั่นคือการสามสิบบาทของเราที่รักษาทุกโรคมันจะลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นลงแต่สิ่งสำคัญเขาก็จะกลับมาคนแข็งแรงทำมาหากินได้มีรายได้เข้ามาดีกว่าป่วยติดเตียงนี่คือสิ่งที่เรามองนะครับว่าเราจะทำดูแลคนแก่ถ้าเขาแข็งแรงภาระลูกหลานที่จะดูแลเขาก็จะน้อยลงความเป็นห่วงเป็นใยเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้น สามพัน บาทที่เราเตรียมไว้ ต้องมีกติกาให้เขามีส่วนร่วมด้วยแล้วเราจะทำ report แล้วก็ดูว่าคนในชุมชนนี้แข็งแรงขึ้นไหมดีขึ้นไหมอายุยืนขึ้นไหมเพราะวันนี้เราขาดเรื่องเรื่องแรงงาน คุณภาพชีวิตที่ดีคืออยู่แล้วมีความสุขไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแต่สุขกายสุขใจนี่เป็นเรื่องสำคัญนะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นนี่คือความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยข้อดีคนไทยเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่ค่อยได้คิดมากสิ่งเหล่านี้เราจะทำยังไงให้เขามีความสุขนะครับโดย เรื่องเศรษฐกิจอย่าให้เขาลำบากมากผมเชื่อว่าบ้านเราเนี่ยในนามีข้าวในน้ำมีปลาเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้อยู่แล้วผมคิดว่านะวันนี้สำคัญก็คือเศรษฐกิจบ้านเรายังไม่ค่อยดีสิ่งสำคัญคือ การเมืองกับเศรษฐกิจมันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นการเมืองไปเฉพาะความมั่นคงมันไม่ได้การเมืองกับเศรษฐกิจมันต้องทำให้เศรษฐกิจมันอยู่ได้แล้วคนอยู่ได้ด้วยเศรษฐกิจที่ดีก็ทำให้ทุกคนเนี่ยหมดปัญหาเราจะไม่มีปัญหาเรื่องขโมยกระโจรนะครับเราไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดและสิ่งสำคัญก็คือคอร์รัปชันเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันให้ได้เพราะปัญหาคอร์รัปชันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่ทำให้ประเทศนี้เดินต่อไปไม่ได้ทำให้ระบบการเป็นผู้นำระบบของการเจริญก้าวหน้าของอาชีพการงานของแต่ละคนมีเป็นอุปสรรคทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันแก้ไขไม่สนับสนุนคอร์รัปชันครับ